ล่าสุดนะองค์กรผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพของอังกฤษนะหรือ PGMOL นะออกมาแถลงยอมรับถึงข้อผิดพลาดกับประตูของหลุยส์ ดิอาซนะที่ถูกตัดสินว่าเป็นลูกล้ำหน้าแล้วนะในช่วงที่หงแดงนะเหลือ10คนนาทีที่34นะหลุยส์ ดิอาซนะรับบอลจากโมซาลาห์นะก่อนกระชากไปยิงตุงตาข่ายไลแมนนะก็ยกธงล้ำหน้าซะงั้นนะขณะที่ภาพช้าเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่านะดีอาร์ตนะยังอยู่ในลายของกองหลังคนสุดท้ายของทางสเปอร์นะแต่ VR นะก็ไม่ได้แสดงว่ามีการล้ำเส้นนะและปล่อยให้ผ่านนะแต่นะลูกนี้เนี่ยกรรมการดันตัดสินว่าเป็นลูกล้ำหน้านะถือว่าน่าเสียดายมากๆนะครับนะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะทางนะองค์กรผู้ตัดสินเนี่ยก็ออกมายอมรับแล้วนะว่าเป็นการตัดสินที่ผิดพลาดนะโดยนะกรรมการผู้ตัดสินในวันนั้นนะโดนติดโทษแบนนะครับผมนะและนะทางลิเวอร์ก็ไม่ได้อะไรเลยนะถือว่าน่าเสียดายมากๆนะครับนะสำหรับผลการตัดสินในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับนะ